แล้วผลคูณที่เราเจอที่ร้านข้าวอะ
อืมไม่ใช่ อ๋อนี่ไงร้านเตี๋ยวพี่อาบอก คิดว่าร้านนู้นค่ะ
อ๋อ บ้านก่อน
ปวดประสาทอะงาน
เออ
แต่สมองแสบก้านสมองมาก
แต่ไม่เรา คัดคลิปไปให้แล้วแค่ว่าคลิปต่ออย่างเงี้ยหรอหรือว่ามันต้องไปเลือกอีกว่าจะใช้อันไหน
คือเรื่องหนึ่งอ่ะ มันหลายเทคอ่ะ
เพราะ
ไม่รู้แทนแต่ถ้าเป็นพี่อาร์ตอ่ะคือมันจะเรื่องหนึ่งหรือไม่ก็แบบสักแบบ
ครึ่งเรื่องอะ
หัวข้อหนึ่งเรื่องหนึ่งแต่เนี้ยคือมันหัวข้อหนึ่งมันหลาย
เออ
เทคอ่ะ
มันก็หลาย
หัวข้อหนึ่งมันไปหลายเทคหลายคลิปหลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
มันก็แบบ
มันคัดคลิปยากอันนี้ขนาดให้มันคัดให้แล้วนะแล้วมันยังมีหนึ่งสองสามนะที่ตอนนั้นพี่บอกไปแล้วว่าให้มันยกมือขึ้นแล้วให้มันกดอัด3
เออ
วิแล้วค่อยให้อาจารย์ลงเริ่มพูด
เออ
มันก็ยังหนึ่งสองสามแล้วพอมันซ้ำเสร็จอะอาจารย์พูดขึ้นมาเลยอะเสียงมันก็แทรก
มันก็ตัดยากเออ
คือมันไม่ใช่ตัดยากแต่มันไม่เว้นอะมันไม่เว้นช่องอาจารย์พูดขึ้นเลยอะมันก็เลยกลายเป็นแบบ
อ่า เออ เท่าไหร่คะ
90ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบไอ้นี่ไง
เอาสิบ แก้วละ30ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเสียงมันทับกับเสียงอาจารย์พอน้องมันตั้งแล้วอาจารย์เริ่มพูดอะ
อืม แล้วมันใช้ได้ไหมอะคลิป
มันก็ ทับกับเสียงอาจารย์อะใช้ได้พอไม่รู้ไงมันก็เลย โอน
อ๋อ
ได้ไหม
หมดหัว
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หมด ค่ะ
ไม่ได้อะไรแล้วบทเลยค่ะ
จ้ะ ป้าจะส่งเงินให้หลานกินขนมจ้า เลขบัญชีที่ซุ้มเก่าบ้านพี่น้ำใสยังมีใช่ไหมคะ อ่าอันนี้หนูไม่รู้ น่าจะมีของคุณพ่อของพ่อหนูใช่ไหม ส่งโอนเป็นของพ่อหนูก็ได้ค่ะ โอนของพ่อหนูก็ได้หรือว่าโอนของหนูก็ได้ค่ะ รายได้งวดที่สามมันคือผลงานของพี่ น้องหลายช่องที่ส่งพวงมาลัยมาให้ป้าด้วยความรัก และศรัทธาเจ้า อ๋อยินดีด้วยเจ้าป้าแมวผลงานป้าด้วยเจ้า งวดแรกไอติมหลายโรงเรียนที่บ้านพ่อสมชาย งวดสองคนชา ซาน7 กรกฎาคม งวดสามค่าขนมเด็กและคนชราด้วย ป้าตั้งใจ แล้วจ้าจะไม่เก็บรายได้ตรงนี้ จะส่งต่อให้และป้าควักส่วนตัวด้วย เพราะพวงมาลัยที่เพื่อนส่งถูกหักภาษีไป ไม่น้อย สาธุ ขอให้ของคุณพ่อนะสุขภาพแข็งแรงเลย ป้ามองว่ามากด้วยน้ำใจประเมินค่าราคาไม่ได้ป้าให้ป้าได้ความรักและศรัทธาขอบคุณค่ะป้าแมว ป้าแมวขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ ส่ง ป้าแมวถ้าเกิดเลขบัญชีของพ่อก็ได้ค่ะหรือว่าของหนูก็ได้ค่ะ ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ มีค่ะป้าแมวเฟซบุ๊กหนูเดี๋ยวกันนะ อืม หนูจะไอ้นี่ยังไงดี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกันนะหนูจะต้องเข้าไปที่อันนี้ก่อนแล้วก็